My story 僕が唯一僕であるための誓いのような決意のような想いといつも生きていた。
เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะครับแล้วก็ขอสวัสดีแฟนๆจากการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาหาคำตอบกันนะครับสำหรับคำถามที่ว่าอาจารย์ไอซาวะโชตะหรือว่า Eraserhead เนี่ยเขาสามารถลบอัตลักษณ์ของโทรุหรือว่าสาวล่องหนได้ไหมแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับก็คือจะมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยเห็นใบหน้าของโทรุเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราก็จะมาหาคำตอบกันนะครับสำหรับสองคำถามนี้โอเคครับเราก็จะมาดูกันที่คำถามแรกก่อนเลยนะครับว่าอาจารย์ไอซาวะเนี่ยเขาสามารถลบอัตลักษณ์ของโทรุได้ไหมซึ่งผมเนี่ยก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากนะครับว่าลบได้หรือว่าไม่ได้แต่ว่าจากการที่ผมเนี่ยลองวิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะครับแล้วก็บวกกับความคิดเห็นส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะลบได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องลองมาดูการทำงานหรือว่าการกระบวนการการทำงานของอัตลักษณ์ลบทิ้งของอาจารย์ไอซาวะกันก่อนนะครับว่ามันมีกระบวนการทำงานยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับก็คือการที่อาจารย์ไอซาวะเนี่ยเขาจะลบอัตลักษณ์ของใครเขาก็จำเป็นที่จะต้องมองเห็นคนคนนั้นก่อนนะครับถึงจะสามารถลบได้และถ้าถามว่ามองเห็นแค่เสื้อผ้าไม่ได้มองเห็นตัวเนี่ยจะสามารถลบได้ไหมอันนี้ผมมองว่าก็ไม่สามารถลบได้นะครับก็จะขออ้างอิงจากตอนที่โมโมะกับโทโดโรกิเนี่ยร่วมมือกันต่อสู้กับอาจารย์ไอซาวะในการสอบปลายภาคมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่โมโมะกับโทโดโรกิเนี่ยคลุมผ้าออกมานะครับเพื่อปกปิดสายตาของอาจารย์ไอซาวะและอาจารย์ไอซาวะเนี่ยก็ไม่สามารถลบได้จริงๆนะครับในตอนนั้นมันก็เป็นการยืนยันได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าอาจารย์ไอซาวะเนี่ยเขาไม่น่าจะสามารถลบอัตลักษณ์ของโทรุได้นะครับเพราะว่าโทรุเนี่ยเธอเป็นมนุษย์ล่องหนนะครับที่ไม่มีทั้งหน้าตาทั้งร่างกายไม่มีจุดไหนที่จะบ่งบอกได้นะครับว่าร่างกายของเธอเนี่ยเป็นยังไงมีแค่ตอนใส่เสื้อผ้านะครับที่จะพอบ่งบอกได้ว่าขนาดตัวของเธอเนี่ยประมาณไหนอ้วนไหมผอมไหมสูงกลางปานกลางอะไรยังไงก็มีแค่นี้นะครับที่จะพอบ่งบอกได้ว่าลักษณะตัวของโทรุเนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าเรื่องหน้าตาเรื่องสีผิวอะไรแบบนี้ก็ยังไม่มีโผล่ออกมาให้เราเห็นกันแม้แต่เงาเลยนะฮะส่วนข้อต่อมานะครับที่จะบ่งบอกได้ว่าอาจารย์ไอซาวะเนี่ยไม่สามารถลบอัตลักษณ์ของโทรุได้นะครับก็คือโทรุเนี่ยเธอเป็นคนที่มีอัตลักษณ์ประเภทแบบพวกที่มีติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดหรือว่าเป็นพวกที่มีรูปร่างผิดธรรมชาตินะครับก็ขอยกตัวอย่างนะครับเช่นพวกซึยุสปินเนอร์อาชิโดะโชจิอะไรพวกนี้นะฮะอาจารย์ไอซาวะเนี่ยเขาจะไม่สามารถลบอัตลักษณ์ของคนเหล่านี้ได้ จะเรียกว่าลบไม่ได้ก็ไม่เชิงนะครับจริงๆเนี่ยมันก็ลบได้แหละแต่ว่าถ้าเกิดลบไปแล้วรูปร่างของคนพวกนี้เนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ขอยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าอาจารย์ไอซาวะเนี่ยเขาไปลบอัตลักษณ์ของซึยุที่มีอัตลักษณ์เป็นกบซึยุเนี่ยเธอก็จะยังมีสภาพร่างกายที่คล้ายกบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยจะไม่สามารถแลบลิ้นให้มันยาวเหมือนกบหรือว่ากระโดดสูงเหมือนกบได้ก็จะกลายเป็นแค่คนที่มีสภาพร่างกายที่แปลกประหลาดไปนะครับจะไม่สามารถใช้อัตลักษณ์ได้ก็ถ้าเกิดว่าอาจารย์ไอซาวะลบอัตลักษณ์ของโทรุไปแล้วเนี่ยโทรุเธอก็ยังคงเป็นมนุษย์ล่องหนเหมือนเดิมนะฮะแต่แค่ว่าจะไม่สามารถใช้ความสามารถอื่นๆได้ก็อย่างเช่นพวกการหักเหของแสงอะไรพวกนี้นะครับก็ขอตอบนะครับสำหรับคำถามแรกที่ถามกันเข้ามาว่าอาจารย์ไอซาวะสามารถลบอัตลักษณ์ของสาวล่องหนได้ไหมคำตอบนะครับก็คือไม่ได้นะครับเพราะว่าก็อย่างที่พูดมานะฮะว่าเขาต้องมองเห็นตัวก่อนถึงจะสามารถลบได้แล้วก็ถึงสามารถลบได้ร่างกายของสาวล่องหนเนี่ยก็ยังคงเป็นสาวล่องหนเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ และหัวข้อต่อมานะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะอยากรู้กันนะครับก็คือวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยเห็นใบหน้าของโทรุซึ่งผมเนี่ยก็ได้ลองคิดค้นหาวิธีนะครับว่ามันจะมีวิธีไหนบ้างซึ่งวิธีที่ผมเนี่ยพอจะคิดออกนะครับและคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้สูงสุดแล้วเนี่ยก็คือให้ All for One แย่งชิงอัตลักษณ์ของโทรุไปซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมเนี่ยถึงคิดแบบนี้นะครับทำไมถึงคิดว่าถ้าเกิด All for One เนี่ยแย่งชิงพลังไปโทรุของเราเนี่ยก็จะหายจากการเป็นมนุษย์ล่องหนซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีหรือว่าการวิเคราะห์เท่านั้นนะครับยังไม่มีข้อมูลจากทาง Official ยืนยันมานะครับเพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะโอเคเราก็มาดูทฤษฎีของเรากันต่อเลยดีกว่านะครับโดยผมก็จะขออ้างอิงจากในมังงะตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะฮะโดยในตอนนั้นนะครับมันก็จะเป็นฝันของเดกุที่ฝันเห็นเรื่องราวของ All for One และ One for All ซึ่งในช่วงยุคเวลานั้นนะครับมันก็น่าจะเป็นช่วงที่พลังพิเศษเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานผู้คนเนี่ยก็ยังรู้สึกแปลกๆกับการมีพลังพิเศษกันอยู่นะฮะและมันก็จะมีชายคนหนึ่งนะครับในตอนนั้นได้เข้ามาหา All for One เพื่อมาขอร้องนะครับให้ All for One เนี่ยช่วยดึงเอาอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยออกไปจากร่างกายทีเพราะว่าชายคนนี้นะครับเขาไม่พอใจกับการที่เขาเนี่ยมีหน้าตาที่มันอัปลักษณ์แบบนี้คนรอบข้างของเขาเนี่ยก็พากันล้อเลียนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาที่มันแปลกประหลาดไปจากชาวบ้าน All for One เนี่ยก็ได้ตอบรับคำขอของชายคนนั้นนะครับโดยการดึงเอาอัตลักษณ์ของชายคนนั้นออกมาและพอ All for One เนี่ยดึงเอาอัตลักษณ์ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะใบหน้าของชายคนนั้นเนี่ยก็กลับไปเป็นปกติเหมือนกับคนทั่วไปนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดว่า All for One เนี่ยมาชิงอัตลักษณ์ของโทรุไป เราเนี่ยก็อาจจะได้เห็นใบหน้าค่าตาของโทรุก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าชายคนที่มาขอให้ออฟอวันเนี่ยดึงเอาอัตลักษณ์ออกจากร่างกายชายคนนั้นเนี่ยเขาก็มีอัตลักษณ์ประเภทเดียวกันกับโทรุนะครับก็คือเป็นอัตลักษณ์ที่มันผิดธรรมชาตินี่ก็เป็นวิธีการเดียวนะครับที่ผมเนี่ยพอจะคิดออกนะครับว่าจะทำยังไงเราเนี่ยถึงจะได้เห็นใบหน้าค่าตาของโทรุแล้วก็ร่างกายของโทรุเนี่ยแบบเต็มๆนะครับนี่ก็คงเป็นวิธีเดียวนะครับที่น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเห็นบางอันบอกว่าให้เอาสีทาตัวบ้างเอานู่นเอานี่มาแปะตัวบ้างอะไรแบบนี้นะครับถ้าถามว่ามันเห็นไหมเอาสีมาทาตัวเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะเห็นนะครับแต่ว่าเห็นแบบเห็นลางๆอะไรแบบนี้นะครับและผมคิดว่าทางอาจารย์ผู้แต่งเนี่ยเขาคงไม่เล่นง่ายขนาดที่แบบเอาสีมาทาตัวแล้วเห็นใบหน้าโทรุเลยอะไรแบบนี้หรอกนะครับก็คงจะมีวิธีเดียวนะครับที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่สุดแล้วก็คือให้เจ้าเกียนชิการากิเนี่ยมาชิงอัตลักษณ์ของโทรุไปนะครับเราเนี่ยก็จะได้เห็นใบหน้าค่าตาของน้องแบบเต็มๆนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของวันนี้ก็ต้องขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบนะครับว่าหัวข้อที่สองเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นเรื่องราวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบที่ผมพูดไว้ทั้งหมดนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับและเพื่อนๆเนี่ยมีวิธีไหนบ้างที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยเห็นใบหน้าของโทรุก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับเอาแบบขำๆก็ได้นะครับไม่ต้องจริงจังก็ได้นะโอเคครับแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะเออแล้วก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับไปกดติดตามใน Facebook Fanpage กันไว้ด้วยนะครับเผื่อวันหนึ่งช่องเราเนี่ยติดปีกขึ้นมานะครับเราเนี่ยจะได้มีช่องทางในการติดต่อกันนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่ลิงก์แฟนเพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับจริงๆเนี่ยก็ใส่แทบทุกคลิปเลยนะครับก็ฝากไปติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ